สนามบินสุวรรณภูมิยามเช้า เต็มไปด้วยผู้คนที่เดินขวักไขว่ไปมา เสียงประกาศจากเสียงตามสาย ดังก้องแข่งกับเสียงล้อลากของกระเป๋าผู้โดยสาร พิมพ์ดาวก้าวเท้าฉับๆ ผ่านประตูทางเข้า ดวงตากลมโตที่ปกติเปล่งประกายมั่นใจ กลับแฝงร่องรอยความกังวลเล็กๆ แม้เธอจะผ่านการทำงานกับลูกค้าต่างประเทศ และเดินทางมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วก็ตาม แต่ครั้งนี้แตกต่างออกไป เพราะเธอต้องไปพร้อมกับคุณคิมหัน ประธานหนุ่มคนใหม่ ทายาทเจ้าของบริษัทไทยกลาสมอเตอร์พาร์ทผู้ยิ่งใหญ่ คิมหันในชุดลำลองสบายๆ เดินนำไปข้างหน้า เขาลากกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ด้วยท่าทีสง่างาม สายตาคมกริบของเขากวาดไปรอบสนามบินอย่างไม่หวั่นไหว ใบหน้าหล่อเหลาคมคายคมเข้มเหมือนเช่นเคย ตั๋วพร้อมแล้วใช่ไหมครับ คิมหันเอ่ยถามเสียงทุ้ม พลางชะลอฝีเท้าให้เธอเดินตามมาทัน ค่ะคุณคิมหัน ดิฉันจัดการเรียบร้อยแล้วค่ะ พิมพ์ดาวยื่นเอกสารขึ้นมาแสดงด้วยรอยยิ้ม มือบางๆกำแน่นเล็กน้อย เพื่อควบคุมความประหม่า คิมหันเหลือบตามองรอยยิ้มของเธอ พลันหางคิ้วกระตุกเล็กน้อยเหมือนกับกำลังขบคิดอะไรบางอย่าง แต่ก็ไม่ได้เอ่ยอะไรออกมา นอกจากพยักหน้าเบาๆ บนเครื่องบินที่นั่งชั้นธุรกิจสุดหรู ข้าวของเครื่องใช้ถูกจัดอย่างเป็นระเบียบ กลิ่นกาแฟหอมกลุ่นลอยมาแตะจมูก พิมพ์ดาวนั่งลงข้างๆคิมหัน ความใกล้ชิดในระยะเพียงเอื้อมมือทำให้หัวใจของเธอเต้นถี่ขึ้นโดยไม่รู้ตัว คุณคงเดินทางต่างประเทศบ่อยๆใช่ไหมครับ เขาเอ่ยขึ้นเรียบๆ ขณะหยิบเอกสารขึ้นมาดู ค่ะ ส่วนใหญ่ก็เพื่อไปเจรจากับลูกค้า พิมพ์ดาวตอบ พร้อมเหลือบมองมือเรียวสวยของเขาที่พลิกเอกสารไปมา เธอแอบสังเกตเห็นว่าเขามีมือที่สวย ผิวพรรณนวลเนียนผุดผ่อง แม้จะมีผิวสีแทน แต่กลับนวลเนียนสะอาดสะอ้านน่าสัมผัส กลิ่นน้ำหอมแบบผู้ชายจากกายของเขา ส่งกลิ่นหอมกระทบจมูกแล้วทำให้รู้สึกเคลิบเคลิ้มน่าหลงใหลยิ่งนัก ครั้งนี้ผมอยากให้คุณช่วยดูรายละเอียดมากกว่าปกติ เพราะคู่ค้ารายนี้ค่อนข้างละเอียดและเข้มงวด ค่ะ ดิฉันจะทำเต็มที่ค่ะ เสียงของเธอหนักแน่นขึ้น ราวกับต้องการพิสูจน์ความสามารถให้เจ้านายหนุ่มเชื่อมั่น เมื่อถึงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ท้องฟ้าเย็นฉ่ำและลมพัดแรง ตึกสูงระฟ้าเรียงรายส่องแสงไฟยามค่ำคืน พิมพ์ดาวในชุดสูทสีอ่อน เดินเคียงคู่กับคิมหัน เข้าไปในโรงแรมหรูใจกลางเมือง พนักงานต้อนรับโค้งคำนับอย่างสุภาพ ในห้องประชุมของโรงแรมสุดหรูในวันถัดมา คู่ค้าชาวญี่ปุ่น สวมชุดสูทสีเข้ม หน้าตาเคร่งขรึม บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด เอกสารถูกวางเรียงรายบนโต๊ะไม้ขัดมันเงาวับ คิมหันนั่งตัวตรง ดวงตาคมเข้มของเขาจับจ้องคู่ค้าอย่างไม่หวั่นไหว ขณะที่พิมพ์ดาวทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเจรจา เธอแปลภาษาอย่างคล่องแคล่ว อธิบายรายละเอียดผลิตภัณฑ์ และข้อเสนอทางธุรกิจได้อย่างแม่นยำ น้ำเสียงชัดถ้อยชัดคำ จนคู่ค้าหลายคนหันมามองด้วยความประทับใจ ชาวญี่ปุ่นวัยกลางคนยิ้มกว้างออกมา คุณพิมพ์ดาวพูดภาษาญี่ปุ่นได้ชัดเจนมากครับ ทำให้เราเข้าใจและฟังได้ง่ายขึ้น พิมพ์ดาวยกมือไหว้เล็กน้อย ขอบคุณค่ะ ดิฉันยินดีมากที่ช่วยให้งานเป็นไปอย่างราบรื่น คิมหันเหลือบตามองเธอเล็กน้อย ก่อนเอ่ยด้วยเสียงเรียบแต่แฝงความจริงใจ เธอทำได้ดีมากพิมพ์ดาว คำชมสั้นๆ แต่กลับทำให้หัวใจของพิมพ์ดาวสั่นสะท้าน ความอบอุ่นแผ่ซ่าน แทรกซึมเข้าไปในหัวใจ ให้มีพลังต่อสู้กับบรรยากาศที่เคร่งเครียดในห้องประชุม ค่ำคืนนั้น หลังการเจรจาผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ทั้งสองเดินกลับโรงแรมพร้อมกัน ถนนสายย่านชิบูย่าเต็มไปด้วยแสงไฟนีออนและเสียงผู้คน พิมพ์ดาวแหงนมองบรรยากาศรอบตัวอย่างตื่นตาตื่นใจ สวยจังเลยค่ะ ไม่เคยคิดว่าจะได้มาเยือนเมืองนี้หลังจากที่อยากมาตั้งนานแล้ว คิมหันปลายตามองรอยยิ้มสดใสของเธอ ความเย็นชาที่เคยโอบล้อมหัวใจของเขา กลับค่อยๆถูกเจือจางลงโดยไม่รู้ตัว ถ้าคุณชอบ คราวหน้าผมจะพามาอีก พิมพ์ดาวชะงักไปเล็กน้อย ใบหน้าร้อนวาบขึ้นมาทันที เธอรีบเบือนสายตาออกไปทางถนนที่เต็มไปด้วยผู้คน แต่ในใจกลับหวั่นไหวเกินกว่าจะเก็บซ่อนเอาไว้ได้ ท่ามกลางแสงไฟสว่างไสวของเมืองโตเกียว และเสียงหัวเราะจากผู้คนรอบข้างที่ผ่านไปมา บรรยากาศระหว่างเจ้านายหนุ่มผู้สูงศักดิ์และหญิงสาวธรรมดาธรรมดาที่เปี่ยมไปด้วยความน่ารักสดใสและมากความสามารถ กลับค่อยๆเปลี่ยนไปทีละน้อย ความห่างและความแตกต่างกำลังถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่นบางอย่างในหัวใจ ที่ทั้งคู่เองก็ยังไม่กล้าเอ่ยมันออกมา